Hi guys, welcome back to my channel นะคะ กับ channel ของ Nicky Noppanach Channel ค่ะทุกคนวันนี้ก็คือ Hello แบบหน้าสดเลยนะคะ ก็คือจะให้ดูอุกกาบาตหน้านิกตอนนี้ว่าแบบมันเป็นยังไงเนาะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ Hi guys สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็มาให้ดูหน้ากันนะคะ แบบใกล้ๆ zoom in เข้ามาเลยนะคะ นี่ก็คือหน้าที่ไม่ได้แต่ง อันนี้คือหน้าที่แต่งนะคะ นี่ก็คือผิวเป็นแบบนี้เลยดูดีนะคะ นี่คือปิดกระได้ ปิดสิวได้ ใต้ตรงใต้ตา อันนี้คือนี่คือสภาพหน้าจริงของนิกนะ ก็คือจะแบบมีกระ มีใต้ตาที่แบบเป็นช้ำเป็นปุ่มแพ้นะคะทุกคน แล้วก็มีแบบรอยสิวต่างๆ
และนี่นะคะของทั้งหมดตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นของที่นิกจะใช้ในการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ ทุกคนก็ไปดูกันเลยค่ะว่ามันจะเลิศกิบขนาดไหนค่ะ
โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นิกจะลงตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือเป็นตัว primer นะคะของ Maybelline New York Fit Me นะคะทุกคนเรามาเริ่มกันเลย ดูดีอะทุกคน อันดับแรกนี้ก็จะทาลงไปก่อนตามจุดต่างๆ นี่คือทาเหมือนทาครีมปกตินะ เวลานี้ทา primer อะ
เฮ้ยการทา primer เออแบบต้องทายังไงคะ นี่ก็ทาลงไปแบบนี่ทาตรงข้างจมูกใช่ปะกับตรงเนี้ยเพราะนี่รู้สึกว่าตรงนี้มันแบบมันมีรูขุมขนอะ ข้างจมูกแล้วก็ตรงนี้ ประมาณเนี้ย ให้เครื่องสำอางติดทนยิ่งขึ้นแล้วก็นี่ก็ทาบริเวณจมูก นวดนะคะแล้วก็หน้าผากนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากให้หน้าผากแบบมันหลุดอะ นี่ก็จะทาลงไป ก็คางนิดหน่อย
นี่ มันก็ไม่ได้แบบทำให้ผิวขาวขึ้นหรืออะไร แต่ก็รู้สึกว่า หน้าชุ่มชื้นดี ต่อมานะคะ นี้จะลง รองพื้นก็คือ Foundation นะคะ Foundation ตัวนี้ก็คือ รุ่น Maybelline New York Fit Me นะคะ ก็คือใช้ Fit Me 418 นะคะ เป็น Light Beige นะคะ แล้วก็ SPF 22 ค่ะ ทำแบบอย่างเงี้ยก่อน แล้วก็แบบวนๆๆๆๆๆรู้สึกว่าให้เนื้อมันแบบเข้ากันนะทุกคน แล้วก็แต้มไปตามจุดต่างๆของหน้า นี่จะแต้มแบบ ก็ไม่ได้ว่าแบบมันเป็นดอทอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ก็คือแบบทาลงไปอย่างเงี้ย ขั้นตอนอาจจะแบบไม่ได้ถูกต้องหรือถูกใจใครนะคะ แต่ว่านี่ก็เน้นที่แบบผลลัพธ์ออกมาคือ มันสวยมันดูดีคือจบ เฮ้ยทุกคนเห็นความแตกต่างปะ ตอนแรกหน้านิกมันเป็นแบบมันคือแบบซอมบี้อะตอนนี้มันแบบ ดีนะทุกคน
โอเคค่ะสำหรับน้องคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ ก็นางดังของนางอยู่แล้วนะคะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนิกก็ขอไม่พูดถึงนางมากแล้วกันเนาะเนื้อคอนซีลเลอร์นะคะ คือแน่นหนึบมากอ่ะนิกให้ดูเลยว่าศักยภาพของนางสามารถปิดจุดสิวรอยดำได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน
ต่อมานะคะ เรามาแป้งกันเลยก็คือแป้งตัวนี้นะ เฮ้ยมันสวยมาก แล้วดูสีข้างหลังดิ แป้งแล้วก็แบบ มีที่วางพับตรงนี้จะได้แบบไม่ต้องวางพับลงไปตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยมีกระจกกระจกนี่คือใช้งานได้จริง กระจกคือแบบกระจกใหญ่นะ กว้างมาก ใต้ตาก่อนเลยอันดับแรก ปึ๊บ ก็จะกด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  ลงไปใต้ตาก่อน อ๋อนี่สำคัญมาก นี่นะคะข้างจมูกก็กดกด
อันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่นิกนะคะ ใช้กล้อง iPhone อัดเลยนะคะ แล้วก็คือเป็นแสงธรรมชาตินะคะเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นกันว่าเฮ้ยแป้งมันปกปิดขนาดไหนนะคะ
แต่งหน้าดีมาก โอเคนี้ขอไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน แล้วนิกจะกลับมารีวิวนะคะ พูดตามความรู้สึกว่ามันเป็นยังไง มันดีหรือเปล่า ตอนสุดท้ายของ Maybelline ที่เราซื้อมาก็คือขนตานั่นเองนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นรุ่นใหม่ที่นิกเพิ่งได้ลองใช้ มันไม่ใช่ใหม่ของ <laughs> Maybelline นะ ใหม่ของชีวิตนิกนะคะทุกคน คือรุ่นเดิมที่นิกใช้อะคือรุ่นนี้ ทำไมนิกถึงชอบรุ่นนี้ใช่ไหม เพราะว่าหัวแปรงเขานิกชอบมาก คือมันแบบมันเลี้ยงเส้นอะแล้วมันก็ซอกซอนได้ดี เห็นไหมคะ ยังไงดีอะ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> มันซอกซอนได้ดีนะคะ แล้วก็ แต่นิกรู้สึกมันล้างออกค่อนข้างยาก ก็ตัวนี้เป็นตัวที่เขาแนะนำนิกมาว่า เฮ้ย ปัดแล้วแบบ ขนตามันจะฟูแล้วก็เรียงเส้นแบบดี อ่ะทุกคนให้มองอย่างเงี้ย อันนี้คือนิกปัดไปแล้วนะ ข้างที่ปัดกับข้างที่ยังไม่ได้ปัด อันนี้ข้างที่ปัดแล้ว ข้าง ขวามือนี่คือข้างที่ปัดแล้วก่อนว่าหัวแปรงเขาเป็นยังไงเนาะ
นิกจะให้ดูหัวแปรงก่อน
ถามว่านิกชอบไหมอ่ะ คือนิกชอบนะแบบ มันสวยจริง ทำให้ขนตานิกสวยจริง นี่คือหัวแปรงเขานะคะ เหมือนบุ้งอ่ะทุกคน <laughs> เหมือนตัวบุ้ง แต่หากคือชอบอ่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าล้างอ่ะ ล้างยากล้างง่ายแค่ไหน แต่คือถ้าเกิดนิกผ่านกับอีตัวเนี้ยมาได้ นิกว่า นิกก็ไม่หมายเรื่องการล้างของตัวอื่นแล้ว ก็อันนี้ก็เป็น waterproof นะคะ อันนี้ก็ waterproof ขนตานี้ใช้ waterproof หมดเลย เพราะว่า กลัวมันเยิ้มอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราเริ่มปัดข้างที่2ให้ดูกันเลย จะได้แบบเหมือนกัน คือรู้สึกว่าตรงหัวตาจะต้องแบบหามุมสักนิดนึงอะแบบกึดอย่างนี้นิดนึง โอเค ถ้าเกิดใช้จนชินแล้วมันน่าจะชินยิ่งขึ้นนะคะ ไม่พูดเยอะแล้วทุกคน เริ่มข้างต่อไปกันเลย เสร็จแล้วค่ะ เฮ้ยสวย เฮ้ยขนตาสวย ดูใกล้ดูใกล้ เฮ้ยคือแบบขนตาเป็นขนตา สวยจริง โอเค เดี๋ยวไปหาซื้อกันนะคะตัวนี้ The best นี่นะคะก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนะคะ คือให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบตอนนี้ผิวหน้านิกสวยปะ สวยเนาะ คือแบบ คือทุกคนผิวหน้านี้คือไม่ถึงพันนะคะแบบพันนิดๆอ่ะไม่ถึงเลิศมาก 3 สิ่งนี้ แล้วก็คอนซีลเลอร์ที่ ดีและจึงคือถูกและดี ถ้าเราแบบไม่มีเงินซื้อ counter brand ที่ราคาหลักพันนะคะ ก็คือซื้อตัวนี้เลย Eraser ตัวนี้นะคะ ก็คือดีมากที่หัวเป็น cushion สีแดงตัวนี้ มาสคาร่าที่แบบสวยมาก อ่ะให้ดูตาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเป็นมาสคาร่าที่แบบว่า ดูดิ ดูขนตานิดดิ ขนตาจึ้งมากนะคะทุกคนก็คือถูกและดีที่ควรตำนะคะ ผิวนี่คือแบบ ไม่รู้สึกหนักหน้าเลย คือรู้สึกแบบ สบายผิวมาก แล้วก็ขึ้นกล้องมาก ผิวคือแบบว่ามันเล่นกับแสงได้ดีมากนะคะ แล้วก็ ในกระจกก็คือสวย แต่นิกก็ไม่รู้ว่าระหว่างวันอะมันเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าอันนี้คือนิกแค่มาแต่งลองให้ดูกันว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือนิกเชื่อว่าระหว่างวันมันก็ดีอะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่านิกตัดคลิปช้าแล้วนิกมีคลิปแบบระหว่างวันนิกก็จะเอามาใส่ให้นะ แต่อันนี้คือนิกอยากให้เห็นก่อนเฉยๆว่า มันสามารถปกปิด รอยสิวได้ ปกปิด รอยคล้ำใต้ตาได้ยังไง แล้วก็แบบ กระหรือว่าแบบทำให้ผิวหน้านิกอะโดยรวมอะมันดูดีขึ้นได้ยังไงขนาดไหน คือทุกคนน่าจะดูมาถึงจุดเนี้ย ทุกคนน่าจะเห็นความแตกต่างแล้วนะคะ before and after นะคะ ตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็คือแบบไม่ต้องพูดเยอะแล้วทุกคน นิกเอาหนังหน้าสดมาแบบมาให้เห็นถึงประสิทธิภาพของ product แล้วว่าโอ๊ยผิวดี คือนิกแบบ คือถ้าอะไรที่แบบไม่ได้ชอบจริงๆ นิกก็ไม่ได้เอามาแบ่งปัน แต่อันนี้รู้สึกว่าชอบจริงๆอ่ะ แล้วก็แบบของเขามันดีจริงๆอ่ะ นิกอ่ะไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะคะ ทุกอย่างทั้งหมดนี้คือนิกซื้อด้วยตัวของนิกเอง แล้วก็ใช้เองจริงๆนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้นิกนะคะ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ทุกคน หรือว่ากด subscribe ให้นิกด้วย ก็จะดีใจมากๆเลยนะคะ ทุกคน ก็ ลาไปแล้วค่ะกับคลิปรีวิวเครื่องสำอางถูกและดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย see you next time โอ้ลืมบอกค่ะ ก็คือแต่งหน้าตั้งแต่ตอนแบบ บ่ายสองนะคะทุกคนก็ตอนเนี้ยก็คือ 5:20 แล้วก็คือจะเที่ยงจะ 5:30แล้วแล้วก็เกือบจะเที่ยงคืนอันนี้นะคะก็เป็นผิวที่แบบอยู่ระหว่างวันนะคะทุกคนวันนี้ที่แบบว่าไปกินนั่นกินนี่กินนู่นมาแล้วก็แบบว่าคือเหงื่อแตกเยอะมาก แต่คือแบบหน้าก็ยังดีอยู่นี่ก็คือแบบใช้แบบ Maybelline ทั้งเซตเลยนะคะ ก็คือหน้ายังแบบดีอยู่เลยอันนี้ให้ดูใกล้ๆนะคะ จมูก หน้าผาก ถือว่าดีนะคะทุกคน โอเคค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย